นักมวยไทยมุมแดงเปิดช่องให้คู่แข่งเตะก้านคอก่อนล้มทั้งยืนถูกนับ 8 จนยก 5 ถีบพลาดทำหัวไหล่หลุดแพ้ TKO ไปในศึกมวยไทยพันธมิตรวันที่ 1 สิงหาคม 2566 ความเคลื่อนไหววงการมวยไทยในศึกมวยไทยพันธมิตรเมื่อวานที่ผ่าน 31 กรกฎาคม ณ เวทีมวยกองทัพอากาศโดยคู่ที่น่าสนใจคือเพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองพบกับซุปเปอร์แบล็ก BCK ยิง โดยหนึ่งในช็อตที่กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากคือซุปเปอร์แบล็ก BCK ยิมไปหยุดต่อยดื้อๆแม้ยังไม่หมดยกทำให้เพชรสิริชัยเดชเพชรสีทองมีจังหวะได้เตะเข้าที่ก้านคอด้วยขาขวาแบบเต็มๆก่อนจะล้มทั้งยืนแม้จะขึ้นมาชกต่อได้แต่ในยกที่ 5 ซุปเปอร์แบล็กพยายามจะถีบใส่คู่ชกแต่พลาดถีบไม่โดนแล้วอาจจะเกิดผิดจังหวะทำให้หัวไหล่หลุดชกต่อไม่ไหวแพ้ TKO ไป